แฟนคลับแห่ซูมคลิปแม่อั้มพัชราภาขายคอลลาเจนพลัสแหวนเพชรเม็ดโตเตะตาสุดๆที่นิ้วนางข้างซ้าย
เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับแห่ซูมภายในคลิปของอั้มพัชราภาที่กำลังขายคอลลาเจนพลัสเห็นแหวนเพชรเม็ดงามเตะตาสุดๆที่นิ้วนางข้างซ้ายโดยทางด้านเพจดังระบุว่าแกเฮ้ยแบบเห็นอะไรแบบที่ฉันเห็นไหมซูมได้ซูมไปเลยจ้าดูคลิปแม่อั้มพัชราภาทำหน้าที่พรีเซนเตอร์แสนสวยชวนกันฉีกชงดื่มชาเม่คอลลาเจนพลัสให้สวยเหมือนแม่ในไอจีอยู่ดีๆ
แต่ชั่วโมงนี้ยิ่งกว่าออร่าผิวเด่นกว่าใดๆคือแหวนเพชรเม็ดงามวงนั้นคุณพระเอามือทาบอกกันทั่วประเทศเพราะโฟกัสดีๆวงนี้ที่นิ้วนางข้างซ้ายจ้าอะไรยังไงคะแฟนๆแห่แซวว่าแสบตาเพราะอิดแม่ไปหมดแล้วจ้างานนี้จะมีลุ้นไหมเห็นพักหลังสวีทหวานกับไฮโซโพกบ่อยๆอ่ะหรือหรือว่าแม่จะ จุดๆๆนั่นเองค่ะ